สวัสดีครับสมาชิก G Club Casino และสมาชิกบาคาร่าพารวยทุกท่านครับ วันนี้ทางเว็บไซต์บาคาร่าพารวยจะพาทุกท่านมาพบกับวิธีการใช้สูตรบาคาร่าพารวย และขั้นตอนในการใช้สูตรเพื่อเอาชนะกับเกมไพ่บาคาร่าที่สำคัญจะช่วยให้คุณสามารถวางเดิมพันได้แม่นยิ่งขึ้นจากการเล่นไพ่บาคาร่า สำหรับการเข้าใช้บริการสูตรบาคาร่าพารวย สมาชิกบาคาร่าพารวยสามารถล็อกอินเข้าใช้บริการสูตรได้ด้วย Facebook ของสมาชิกเอง หลังจากสมาชิกทำการล็อกอินเพื่อเข้าใช้สูตรบาคาร่าพารวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเว็บไซต์บาคาร่าพารวยจะมอบเครดิตในการใช้สูตรฟรีถึง 10 ครั้ง เพื่อให้สมาชิกได้ทดลองใช้สูตรกัน และหากสมาชิกท่านใดต้องการรับเครดิตเพิ่ม ให้สมาชิกแอดไลน์มาที่ ID นี้เลย เรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง หลังจากสมาชิกล็อกอินเพื่อเข้าใช้สูตรบริการไพ่บาคาร่าพารวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากสมาชิกต้องการใช้สูตรให้สมาชิกเปิดเกม G Club Casino ขึ้นมา และทางทีมงานขอแนะนำให้สมาชิกเลือกการชมสกอร์หรือการดูสกอร์แบบ HK เพื่อจะช่วยให้สมาชิกกรอกสกอร์ด้วยความแม่นยำมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นให้สมาชิกกรอกสกอร์จากแถวหลังสุด ลงไปในเว็บไซต์สูตรบาคาร่าพารวย เพื่อที่จะให้สูตรได้ทำการคำนวณ หาผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ในการวางเดิมพันไพ่ในตาต่อไป ทางทีมงานบาคาร่าพารวยขอแนะนำให้สมาชิกที่ใช้สูตรบาคาร่าพารวย เลือกใช้ห้องในการวางเดิมพันที่มีผลสกอร์เป็นหมากสลับสี หรือที่เรียกว่าไพ่ปิงปองนั่นเอง และข้อควรจำสมาชิกที่ใช้สูตรบาคาร่าพารวยไม่ควรใช้สูตร เกินครึ่งกระดาน เพื่อจะช่วยให้สมาชิกได้ทราบผลที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างสูตรในการคำนวณให้วางเดิมพันฝั่ง Player โดยจะสังเกตได้จากแถบสีน้ำเงิน ซึ่งมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนว่า Player นั่นแสดงว่าสมาชิกบาคาร่าพารวยทุกท่านจะต้องวางเดิมพันฝั่ง Player ในตาต่อไป ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงการวางเดิมพันฝั่ง Banker หรือฝั่งสีแดง ซึ่งจะเห็นได้จากแถบสีแดงที่ปรากฏด้านบน และตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่เขียนว่า Banker โดยให้สมาชิกบาคาร่าพารวยวางเดิมพัน Banker ในตาต่อไป ในกรณีที่วางเดิมพันมีผลตรงข้ามจากสูตรคำนวณ สูตรจะแนะนำให้สมาชิกบาคาร่าพารวยทุกท่าน วางเดิมพันทบอีกครั้ง หรือที่เรียกว่าการสู้ไม้สอง ซึ่งสูตรบาคาร่าพารวยจะมีการคำนวณ การวางเดิมพันให้สมาชิกบาคาร่าพารวยทุกท่าน วางเดิมพันสู้ไม่เกิน 5 ไม้ สำหรับสมาชิกท่านใดยังคงไม่เข้าใจในการใช้สูตรบาคาร่าพารวย สมาชิกทุกท่านสามารถแอดไลน์ ID ได้ที่ ID นี้เลย หรือโทร 0968244153 และ 0638262914 เรามีทีมงานคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคลิปการใช้สูตรบาคาร่าพารวยได้จบลงแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ